ครับผมขอสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการเช็ค power supply เบื้องต้นนะครับโดยใช้ คลิปหนีบกระดาษนะครับผม จะเลือกเป็นคลิปหนีบกระดาษหรือว่าทองแดงหรือว่าสายไฟหรือลวดหรืออะไรก็ได้นะครับที่เป็น โลหะที่สามารถนำกระแสไฟฟ้าได้นะครับ ก็จากนั้นนะครับให้เราดูที่ พินสำหรับไฟเลี้ยงเมนบอร์ดนะครับผมก็จะเป็นขั้วไฟนะ20บวก4พิน แบบนี้นะครับผม ก็ให้เรา ไล่หานะครับผม ไล่หาว่า สีเขียวกับสีดำมันอยู่ตรงไหนเนี่ยฮะมันจะอยู่ประมาณ2พินนี้นะครับ ถ้าไม่ชัดเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปภาพให้ดูครับผม เนี่ยครับก็จะประมาณนี้นะครับให้จำไปที่สีดำกับสีเขียวนะครับผม ก็ให้เรา ดัดนะ ดัดคลิปหนีบกระดาษนะครับให้พอดีกับช่อง รูนะ ครับผม ได้จำสวิตช์ขาวดำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทีนี้นะครับก็เป็นการ ต่อนะครับ power supply นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเสียบปลั๊กสักครู่หนึ่งนะครับผม ทีนี้เปิดเลยฮะเนี่ยครับ ถ้า power ยังไม่พังหรือยังไม่มีปัญหาใดๆนะครับก็จะเปิดติด แบบนี้นะครับผม เป็นวิธีง่ายๆเนาะ ลองไปทำกันดูนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนก็แล้วกันนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ